Charger ไอ้โห
เฮ้ย Charger Charger
กูโดนเต็มๆเลย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้กูโดน Charger อีก
มาละสวยเลย
เออรอบนี้ไม่หลุดเฉย
US Army
US Army แต่พี่ไม่เห็นว่ะพี่เห็นเป็นอนิเมะหมดเลย
ผมไม่เห็นไอ้นั่นอ่ะไอ้ เฮ้ยเกือบตก
เฮ้ย MP5 นี่ เองไม่เห็นหมดพี่
ของผมเป็นเห็น ผมเห็นเป็น MPX อ่ะกับไอ้ กระทะ PUBG อ่ะ
กระทา PUBG ไปไปไป
เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบไอ้เหี้ยอะไรใจหมด
เปิดก่อนได้เปรียบครับ บอกเลยใช้
โอ้ยเมาส์เร็วจังเลย
MP5 ของ Call of Duty แม่งดียิบหายกระสุนอย่างเยอะ
ตั้งค่าเมาส์ก่อนเร็วเกิน
เฮ้ยได้แล้วว่ะ ไปไปไปทำไม
เอ้ยมีตัวหลอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิตกใจหมด
ระวังนะพี่เพื่อนไปก่อนเพื่อนนะ เกมเกม
อย่ายิงโดนรถก็เป็นพอ
เออ
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งก็
หลังเปียก โอ้เยอะเยอะเยอะ เฮ้ยเฮีย Boomer
เฮ้ยไม่โดนว่ะ <laughs> ไอ้ก่อนเหล็กไอ้เหี้ย ตายยากขึ้นมาเฮ้ยไอ้จ็อกกี้จ็อกกี้
เฮ้ย Jockey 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 ไม่ยิงมันยิงมัน
เอ้ย Charger ไอ้โห
เฮ้ย Charger Charger
กูโดนเต็มๆเลย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย
ตายแล้วตายแล้ว
เหี้ยเกือบตาย
ลูกซองอัดหลังเทียวตาย
แม่ง นึกจะมาก็มาไอ้ Charger ไอ้แม่เอ้ย อนิเมะเดินมาเป็นสายเลย
<laughs> เฮ้ยก็มาเต็มเลย
ภารกิจตามหา M4 AIAR 15 ของ Call of Duty ฮะ <laughs> ไม่รู้แม่งไปวางไว้ตรงไหน
น่าจะ safe house อ่ะตรง safe house
บางอันแม่งก็ไม่เจอนะเว้ย
ตรง
safe house อ่ะ
ปืนกล่องอะไรวะ
ยี่กระสุนยังอย่างเยอะเลยเหี้ย MP5 บรรจุ50นัดบ้าบอ
มันก็มันบ้าเกมปืนเนี้ยมันจุยเยอะกว่าปกติ กระทะ PUBG
MP5 ก็บอกเก่านี่ว่ะใครอยู่ข้างหน้าวะ
เอ้ยอันนี้ MPX เอาเลย ใครนอนอยู่ เอา
เฮ้ยอย่ายิงโดนรถนะเว้ย
โอ้โอโอ้โอ
ไอพีเหี้ย พ่อมึงแห่มากันเยอะเลย
กระสุนกระสุน ไม่เป็นไร
เหี้ยกระสุนปืนกลพี่จะหมดละ
มา แกกลัวมาเยอะ เฮ้ยเฮีย
โอ้ยเหี้ยก่อเหล็กแม่งตายยากชิบหาย
เฮ้ยเฮีย Spitter ตายละ
เฮ้ยนี่ไง safe house โอ้ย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 โดนอ้วกไอชิบหายเกือบตาย
แต่เซฟเอา ไม่น่าเร็วนะเอาไม่ใช่วะ
ใช่ safe house เร็ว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 เข้ามาเข้ามา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ safe house
เข้ามาดิโค้ดเออช้าช้า
ใช่วะเออใช่
เย้ เฮ้ยหน้า loading เป็นอนิเมะว่ะสุดจัด
22
ใครรักษาพี่วะอ้าวโค้ดโอ้โหใจดีจัง รักษาให้ด้วย thank you
เลือดเหลือครึ่งหลอดละ
thank you เฮียไม่มี M4 ให้กูเลยเหรอ เก็บเลือดไปเพื่อนๆเลยเก็บระเบิดเฮ้ยเอาระเบิดมา
เอาระเบิดเอาระเบิด
ขวดยาอยู่ไหนโอเค เฮ้ยระเบิดใครแม่งเอาระเบิดพี่ไปวะ เอ้า sticky bomb หายช่างแม่งเหอะ ไปดีกว่านะ
เอาอะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยจะปิดทำไมล่ะ
เฮ้ยอะไรวะ no reload
เอ้ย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 เยอะเยอะจัด
เยอะเยอะไม่มีดอก
ยิงไม่ทันแล้วยิงไม่ทันแล้ว
เฮ้ยตบตบ โอ้ยเหี้ย เฮ้ยระเบิดแบบเดียวเหรอ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย พวกเฮียนี่ก็ตายยากชิบหายเลย เฮ้ย Charger Charger ระวัง Charger ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้เต็มเลย
ใครโดนวะ
ไปบอมไปกิน ยิงไม่เลย บูมไม่บึ้มเออบึ้มแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย Boomer ไอ้สัตว์ ไอ้ Boomer โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ เอ้ยเฮียด้านหลัง เยอะเยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะไอ้เหี้ยไหนซอมบี้วะมองไม่เห็น
มีระเบิดปาหน่อยอะ
มีแต่ระเบิดไฟเนี่ย
เอาปาไว้ก่อนเฮ้ยเฮียกดผิด
เฮ้ย Hunter Hunter เฮ้ยนี่ไง M4 เยเท่ M4 ติด dot โคตรเท่ โอ้ยเหี้ยแม่งยิงทีเหมือน BB gun เลยสัตว์
<laughs>
เสียงปืนแม่งเหมือน BB gun เลย
ยิ่งใส่เก็บเสียงยิ่งใช่เลย
เออ ซอง auto ว่ะ
ใครมันตบวะไอ้เหี้ยแขนขาดมันตบอีก
ใครแม่งทิ้ง M4 ตรงนี้เนี่ยทิ้งทำไมก่อน โอ้ยนี่ไงเหี้ยเจอแล้ว คุณเธอเดินอยู่นี่
ไอ้วิทย์
คุณเธอเดินอยู่นี่
อย่าไปยุ่งอย่าเฮ้ยสปิดสปิด
เอ้ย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  ไอ้เหี้ย ไปดีกว่านะอย่ายุ่งกับเธอดีกว่า <laughs> เอ้ย Hunter
เฮ้ยเหี้ยสองฮันเตอร์
ไอ้ Hunter ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่างห้าวอ่ะ
โอ้ยเยอะจังวะ
เฮ้ยวิทมาวิทเชียวิทมาวิทมาวิทมา
เอา
ว้า
ใครโดนวิทอ่ะ
ยิงแม่งไอ้เหี้ยโคตรสุดยอดยิงแม่งเลย
หิว
ปีนปีนปีน
เอ้ย Charger Charger Charger
หลังเต็มเลยหลังเต็มเลยหลังเต็มเลย เฮ้ยเหี้ย
เอากูโดน Charger อีก
เต็มเต็ม
เฮ้ยทำไมเยอะจังวะ ไป ดัน โอ้ยโดนช่วยด้วย โอ้ย Smoker
ยิงสปอต
กู reload อยู่
ไฟสปอต เฮ้ยใครมันตีตู
ชิดทำไมมันเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยหลัง
เหี้ยกระสุนหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เหลือปืนพกอย่างเดียว
ยิงแม่ง
โอ้ย
โอ้ย
เชี่ยเยอะไปไหนวะ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ว้า
เชี่ยเล่น
ว้า
โหมดยากปะเนี่ยทำไมมันเยอะจังวะ
normal normal normal
โอ้ย normal เหรอวะเนี่ย จะตายเอา ไป ดัน ดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆ
หลังวิ่งช้า
เชี่ยเลือดเหลือนิดเดียว ต้องรีบปิดสวิตช์ละ
Hell do you think you're shooting?
เอ้าเชี่ยโดน Hunter ยิงหน่อยดิยิงหน่อยยิงหน่อย
โอ้ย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 ไอ้ยี่ตบจังตบจังเนี่ย
เออเหี้ยจะตายเอา
เอ้ยตบจัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เยอะจัดเยอะจัด
อ๋อจะตายเอา
Watch out for a second.
ฮิวกัน
เฮ้ยไม่น่ารอด
Oh, yeah.
เฮ้ยใครล่วงไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโดนตัวติดเลยตัวติดเลย
พี่ปาไพ่บอมมาแล้ว
ไม่ปาตั้งแต่แรก
เพิ่งเก็บไง
เฮ้ย
ปิดสวิตช์ละ
โอ้ยโอ้ยเอาดาวเลย
เอา ล่วงอีกแล้ว
I owe you one.
Hold up, y'all.
โอ้โหเลือดจะหมด
โดนดัก 4-5 ตัว
Heal your ass.
แล้วตัวติดเลย
Man,
Better.
those zombies beat my ass.
ขึ้นมาขึ้นมา
สังเกตบันไดอะ
เดี๋ยวฮิวให้ไอ้นี่ก่อน
One, stand still, or I'm gonna mess this up.
โค้ดแม่งจะตายละฮิวให้เพื่อนก่อนไปไหนปิดแล้วลงมา
All good now.
Weapons over here.
ไปไปไป
โอ้
เก็บ ระเบิดมาก่อน
Grabbing a pipe bomb.
ไปบอม ปาเคลียร์ทางก่อนเลยอันดับแรก มาลุมกันเยอะๆบึ้มนั่นแหละไปครับ ไปทางเคลียร์
ไงเซฟเมาส์
เฮ้ยไอ้เหี้ย Charger Charger ระวังระวัง
ว้าวจ็อกกี้อะไรเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน ส้นตีนเหี้ยเยอะแยะเลยวะเนี่ยโอ้ย
Reloading here!
เฮ้ยเฮีย Boomer
Reloading.
ไปไปไป ไม่
เจอถึงแล้ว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 
เกือบตายเหี้ยกระสุนเติมกระสุนกัน เอาเปิดสิพี่ปิดทำไม เอ้ย
Can we close that door?
ปิดปิดปิด โอเค <laughs>
จะต่อหรือพอแค่นี้
กว่าจะรอด